เฮ้ยเฮ้ยเมียจ๋ามาหาเพื่อนเจ้าเฮ้ยแปงนั่งเลยชิบหายโอ้โหใจกูหายแวบเลยไอ้เปรตเฮ้ยแล้วชอบมันตบนี่เมียกูชอบตบด้วยข้างเนี้ยตบทีกูนี่เยี่ยวแทบปิบเลยไอ้สัส
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ โอ้โห
เฮ้ย นัดมาวันนี้ มีอะไรอ่ะ
เมียกูเนี่ยแม่งดุยิ่งกว่าแมวอีกตอนเนี้ย
ดูอย่างขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเข้าบ้านนี่กูแทบคานเนี่ยเดี๋ยวนี้
โอ้โห
โอ้โหเข้าไปถือไปชี้ใช้เลยนะซักผ้าถูบ้านล้างจานไปซื้อกับข้าว แล้วกูอะทำไหมมึงว่า
ไม่ทำ
เออจะเหลือเหรอ ไม่ทำเดี๋ยวมันก็พัว
เฮ้ย
พัวโอ้โห
เฮ้ย
ดีมันดีมีแถวเข้าลอยอีก
โอ้โห
โอ้โห มึงรู้ไหมตอนเนี้ยเมียกูเป็นมวยแล้ว
โอ้โห
แล้วกูเป็นอะไรรู้ไหม
ไปได้ดีอ่ะ
กระสอบทราย
เฮ้ย
เออ จะตายอยู่แล้วมึงรู้ไหมเนี่ยโอ้ย กุ้ม
แล้วมึงจะทำยังไง
จะให้กูทำยังไง เพราะเมียกูก็ต้องทนไปอย่างเงี้ย
เฮ้ยทนได้ไงเลิกเลยไปหาเมียใหม่
เฮ้ยเลิกไม่ได้ เลิกกูก็ตายขนาดกูไม่เลิกกูยังเกือบตายแล้ว มึงจะให้กูไปตายไง
ไม่ได้เว้ย ถ้าอยู่อย่างนี้อยู่ไม่ได้มันไม่ถูกต้อง เฮ้ย เมียจะมาอยู่เหนือผัวได้ยังไงไม่ได้มันอยู่ฝ่าตีนเนี่ยแล้วนี่
โอ้
เหยียบไว้เลย
โหมึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ไม่อยากจะคุยไว้เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย ไปทำต้มยำมา ซื้อเหล้ามาด้วย
โอ้โห ไม่มีกับแก้มด้วย
ไปปึ๊ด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 หายไปแป๊บเดียว
เอามาป่ะ
มาตั้งโต๊ะ
โอ้โห
หายไปอีกพับหนึ่งปั๊บ ยกต้มยำชามใหญ่ วางบนโต๊ะปั๊บ เขาพูดคำแรก พี่ ชิมต้มยำหน่อยสิคะ
โอ้โห
ค่อยๆหยิบช้อนนะตักมา ซดเข้าไปปุ๊บ หันมองหน้าเว้ย แล้วพูดว่า เฮ้ย ต้มยำบ้าบออะไรมันเค็มอย่างนี้ไปทำมาใหม่
โอ้โห
โอ้ยมึงเฉยก้มอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอามือช้อนชามต้มยำนี่นะ
เออ
เดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปหายไปเลย
โอ้โหเป็นกูแล้วอย่างเงี้ยโอ้โหเจ๋งเลยอ่ะ
เสร็จปุ๊บเป็นไงรู้ไหม ไปปรุงเสร็จปุ๊บยกมา ชิมเสร็จปุ๊บ เฮ้ย ต้มยำบ้าบออะไรมันเค็มอย่างงี้ จะบ้าไงต้มยำเขาต้องเปรี้ยวดิ
เออใช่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 
ก้มก้มก้ม เอามือไปช้อนประคองชามมันเดินหายไปหายไปอีกแป๊บนึงกลับมาอีกแล้วเราก็ชิม ชิมเสร็จปุ๊บเรามองหน้าเลยเว้ย อะไร ต้มยำอะไรปรุงสามเที่ยวแล้วหมาไม่แดกเลย เอาไปทิ้ง
เออ
งุ้มก้มหยิบชามต้มยำเดินหน่อยๆแล้วเชื่อไหม ขณะที่กำลังงุ้มนี่นะนี่ น้ำตาไหลแหมะแหมะแหมะเลย
โอ้
เอางั้นเลยกูอ่ะไม่ธรรมดา
โอ้โหสุดยอดว่ะ <laughs> เฮ้ยมึงทำได้ไงวะของกูเสร็จแต่ชามแรกแหละ <laughs> ชามแรกนี่อยู่บนกระบาลกูแล้วแหละ
แสดงว่า มึงต้องการเป็นอย่างกูกันแหละ
<laughs> เออ
ถ้ามึงอยากเป็นเหมือนกูไม่ยาก มันมีหลักสูตรในการเรียน แต่ว่ามันต้องใช้ตังค์ด้วย
เท่าไหร่อ่ะ
10,000
เฮ้ย10,000กูจะเอามาจากไหนทุกวันนี้เมียให้กูวันละ20เอง
เฮ้ยเป็นงั้นได้ไงอ่ะ ถ้ามึงมีปัญหาเรื่องนี้นะมึงโทรมาปรึกษากูเดี๋ยวกูจัดให้วิธีซ่อนตังเมียกูอ่ะเจนจัด
ขอบใจเพื่อนขอบใจเพื่อนเดี๋ยวที่กูจะหา
อย่าลืม ถ้าเก็บเงินได้แล้ว ครบ 10,000 มึงโทรมาหากูเฮ้ยครบแล้วเว้ย วิชาเรียน เรียบร้อยกูสอนให้
เออ แล้วเรียนที่ไหนอ่ะ
เรียนบ้านกูสิ
เฮ้ยได้เหรอ
ได้ มึงจะได้เห็นภาพแห่งความเป็นจริง
โอ้
ว่าเมียอยู่ภายใต้อำนาจกูขนาดไหน ปั๊บ
โอ้ โอ้โหสุดยอดมาก่เพื่อนกูเนี่ยโอ้โหขอคารวะเลยว่ะ
ใช
เฮ้ยเฮ้ยเมียกูโทรมาเฮ้ยเดี๋ยว ฮัลโหล อ๋อจ้าจ้าจ้าอยู่บ้านเพื่อนจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะรีบกลับครับ อะไรนะราดหน้าเอาโอเลี้ยงด้วยไหมครับ ครับครับครับจะรีบกลับครับโอเลี้ยงด้วยนะจ้าจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเมียกูโทรมาเดี๋ยวกูต้องรีบกลับแล้วเพื่อน
ชีวิตมึงย่ำแย่ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่แย่ขนาดนี้หรอกยิ่งกว่านี้อีก
โอ้โหนี่ เดี๋ยวมึงดูกูเดี๋ยวกูจะโชว์ให้มึงดู ฮะคุยกับเมียมันไม่ได้คุยแบบนี้
โอ้
ไม่ใช่ ฮัลโหล เฮ้ย อีกสักครู่หนึ่งกลับบ้านนะเว้ย หุงข้าวยัง เออหุงไว้นะแล้วก็กับข้าวมาทำอะไร ผัดพริกถั่วเออ เผ็ดๆหน่อยนะใส่ถั่วเยอะๆ
โอ้
แค่นี้นะเดี๋ยวไป
โอ้
เออ
โอ้ สุดยอดเลยเพื่อน
เป็นไง
โอ้โห
เป็นไง เป็นไง
แต่ตอนนี้ กูเผ็ดก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวหัวกูแตกสัตว์กูไปก่อน โชคดีนะเพื่อนนะ
เออ
ได้ตังค์เมื่อไหร่กูจะรีบมา
เออ
เดี๋ยวหัวกูแตก
เออไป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 
ไปก่อนแล้วเพื่อน
โอ้ไอ้หอกหัก ใครวะมันจะกล้าโทรหาเมีย กูก็ไม่แตกต่างมึงหรอก
นวดให้มันดีๆหน่อยเรี่ยวแรงไปไหนหมด
จ้ะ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 เต็มที่แล้วจ้ะ
ได้แค่เนี้ย
โอ้โหเต็มที่แล้วจ้ะ
อืม
ตัวเอง
อะไร
เพื่อนมันโทรมาให้เขาออกไปหามันให้เขาออกไปข้างนอกไปหาเพื่อนนะ
ออกแล้วมันได้เงินได้ทองไหมมีแต่เสียเงิน
โห ถ้าอยู่ในนี้ มันก็หาเงินไม่ได้แต่ออกไปข้างนอกอ่ะอาจจะหาเงินได้นะ
อ๋อหาเงินได้เหรอ
ได้สิ
โอ้ย เออถ้าออกไปข้างนอกอ่ะได้ตังค์อ่ะซื้อทุเรียนกลับมาฝากฉันด้วยนะ
จ้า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 
งั้นก็ไปเลย
จ้าจ้าเข้าไปนะ
บาย
ค่ะ
อย่าลืมทุเรียนล่ะ
โอ้ค่ะครับ เสร็จ ได้ตังค์ใช้แล้ว อันนี้ตัวเองอ่ะต้องร่วมมือกับเขานะ
ร่วมมือยังไงอ่ะ
เอ้า ตอนที่เราพามันมาที่บ้านใช่ไหม ตัวเองอ่ะก็แกล้งเป็นกลัวเราไง
เหรอ
เออก็ดูดาว่าอะไรตัวเองก็หงอไปหมดเลย แค่นี้ ทำได้ไหมล่ะ
แล้วฉันจะได้เท่าไหร่
เอ้า ก็ให้ 5,000 หมดเลยไงให้หมดเลย 5,000
5,000 เหรอ
เออ
เฮ้ย 5,000 ก็ยังชั่ว แค่เวลาเพื่อนมาอย่างเดียวนะหลังจากนั้นเหมือนเดิม
จ้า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 เหมือนเดิมจ้า จ้า ได้ยังเงินหมื่นเนี่ย
นี่ไงโอนเรียบร้อยแล้วนี่ <laughs> โอเคไหมเพื่อน
โอเค เท่านี้ก็ เริ่มการเรียนได้แต่ว่าพร้อมไหมยัง
พร้อมครับผม
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนั่งก่อน มึงจำไหมนะ เดินเข้าบ้านเสร็จปุ๊บ ไม่ว่ามึงเห็นอะไรมึงอยู่เฉยๆไม่ต้องตกใจ เพราะ ภาพที่มึงเห็นน่ะ มันเป็นวิธีที่ทำให้เมียเนี่ยอยู่ใต้ภายในอำนาจของเรา
โอ้โหสุดยอดอาจารย์แป๋ง
ใช้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ยแล้วจดเลยนะจดไปนะ
ได้
ลีลาแบบไหนอารมณ์แบบนะอาจารย์นะ
พร้อมครับผม
โอเคงั้นเดินทางไป
ไปเลยอาจารย์แป๋งนำไปเลยครับ
เข้าบ้านไหม มา เฮ้ยมานอนแล้วบนเตียง
อะไร
ขึ้นมา ไปข้างล่าง เฮ้ยนั่ง นี่เพื่อน
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ไหว้อะไรแบบนั้นอ่ะมันมีเหรอไหว้แบบนี้มันมีเหรอไอ้มือมันเสมอกันดิ
โอ้ยจ้าจ้าจ้าสวัสดีครับ
เอา ยังนั่งอยู่อีก ไปเอาน้ำได้มารับแขกเนี่ยไม่รู้จักง่ายเพื่อนมา น้ำน้ำน้ำไปเอาน้ำมาสิ
จะมากเลยนะ
เฮ้ย5,000 5,000
สุดยอดเลยเพื่อน
ข้อแรก
ข้อแรก
พลัง
พลังโอ้โห มาเต็มเลยเพื่อน
มาเต็ม ลีลา
ลีลาโอ้โห สุดยอด
ข้อ3 power
โอ้โห power โอ้โหล้นล้น
เนี่ย
น้ำมาเลยค่ะ
ดูไว้
น้ำมาเลยค่ะ น้ำค่ะน้ำค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
ไม่หยิบมาใส่มือแล้วมันหยิบถึงที่ไหนแล้ว
โอ้โห
น้ำค่ะ ชักไม่ไหวเลยนะ5,000 5,000มากมันไม่พอ ขอ8แล้วกัน
ไปคุยกับคนที่
ไปทำอะไรในครัวครับ
ให้มันไปทำกับข้าว
อ๋อ
เฮ้ยไปทำกับข้าวไป
ตามมานะ ไม่ใช่ตัวตนของกูเลย ไม่อะไรนักหนาวะถ้าไม่ใช่เงินเนี่ยฉันไม่ทนหรอกนะ
ขอโทษจ้ะขอโทษจ้ะโอ้ย
อะไรเนี่ยทำไมจะต้องทำขนาดนี้
กูก็รับตังค์เข้ามาแล้วแล้วก็บอกเขาแล้วว่าเนี่ยเป็นสูตรการสอนทำยังไงให้มีอำนาจเหนือเมียไง
ฉันไม่ไหวแล้วนะมันมากเกินไป
ทนนี่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เอางี้นะเอางี้นะเอางี้นะถ้าทนไม่ไหวก็ จาก 5,000 ขึ้นไปเป็น 8,000 ละกัน
8,000 นะ
จ้ะ
ถ้างั้นฉันจะยอมทน
จ้ะจ้ะขอบใจจ้ะขอบใจจ้ะ คดข้าวทุกเที่ยวหกทุกเที่ยว แปลกจริงๆ
ข้าวมาเลยค่ะ
แล้วนี่ข้าวใครอ่ะเพื่อน
เอ้านายก็ถามแปลกก็ข้าวนายไง
โอ้ไม่เห็นมีจานอยู่แล้วเพื่อนไม่ทานเหรอ
เราต้องการให้นายชิมดูที่ว่าจับฉ่ายเนี่ยมันอร่อยแค่ไหน
เพื่อนโทษนะ
ยังไง
กูแพ้ผัก
เหรอ แล้วเพื่อนต้องการอะไรอ่ะ
อยากกินลาบเลือด
ได้ยินไหมเขาสั่งลาบเลือดเนี่ย ไปทำไปดูสิว่ามีอะไรมั่งต้องทำอ่ะลาบเลือดอ่ะ เอา สั่งแล้วยังมานั่งมองหน้าอีกมองทำไมหน้าเป็นเหมือนพ่อมองทำไมมีอะไรนักหนา
โถ่ กูไม่เอาเลยเว้ยลาบเลือดลาบเลือดอะไรกูไม่ใช่ภัตตาคารนะที่จะมีเลือด โถ่เว้ยมึงอยากกินมากใช่ไหมมึงรออยู่นี่แหละ เดี๋ยวกูมา
อะไรเหรอเพื่อน
ไม่อะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
จริงอ่ะ
จริงไม่เป็นไรสบายสบายสบาย
เฮ้ยลาบเลือด กูไม่แดกละ
ทำไมอ่ะ
กูว่ามึงอ่ะเอาไว้แดกคนเดียวเถอะ
ฮะ
กูรู้ตั้งแต่มึงเข้าครัวแล้วมึงไม่ต้องเล่นละครแล้วไอ้แปง
เอาเหรอ
10,000นะกูก็ไม่เอากูยกให้ไอ้แปง เอาไว้รักษาตัวนะเพื่อนนะส่วนกู bye bye
ฮะ อะไร
แดกลาบเลือดไปเถอะมึงกูไปแล้ว
ไอ้จิมมี่
ไปก่อนแล้วเว้ย
เฮ้ย มึงจะทิ้งกูไปทำไมอ่ะกูอยู่คนเดียวนะเฮ้ยแล้วกูจะทำยังไงเฮ้ยรอกูก่อนเด้เฮ้ย ตายห่าแล้ว
ไอ้แก
เฮ้ยอย่าหา
มึงอยากแดกมากใช่ไหมลาบเลือด
อาจารย์
เดี๋ยวกูให้มึง
โอ๊ย